ในส่วนของการจัดเอกสารที่เป็นจดหมายต่อนะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ ได้ทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในตอนที่เรา สร้างจดหมายนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปเนี่ย ในบางครั้งเรามีความจำเป็นจะต้องนำกรอบ Content Control เนี่ยออกจากการใช้งานนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น เราต้องการจะจัดข้อมูลหรือข้อความในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้มีลักษณะโดดเด่นหรือว่าใน หลายๆกรณีนะครับ เราสามารถนำมันออกได้อย่างไรนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุด นะครับ ก็ให้คลิกขวาเข้าไปในกรอบดังกล่าว ตรงนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างนะครับ การนำกรอบออกจากข้อความศรีปทุม University ด้านล่างนะครับ นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง remove content control นะครับ นี่นะครับ กรอบดังกล่าวนะก็จะหายไปนะครับ จะเหลือข้อมูลที่ปรากฏอยู่ภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนำ กรอบ Content Control เนี่ยออกจากการใช้งาน นะครับ